สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกีฬาโดนกับผมแชมป์พีรพลวันนี้ผมอยู่ที่ฮ่องกงครับนี่คือสนามที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุด ฮ่องกงสเตเดียมครับนี่คือการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องก่อนที่ฟุตบอลอังกฤษ English Premier League จะเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการนะครับนี่คือ Premier League เอเชีย Trophy หรือว่าทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องนะครับที่จะเชิญสี่ทีมมาเตะกันนะฮะก็จะมีทางด้านของเลสเตอร์เวสต์บรอมลิเวอร์พูลแล้วก็คริสตัลพาเลสนะครับเตะกันไปใครชนะก็จะไปเจอกันในรอบชิงนะครับรอบรองคู่แรกคุณผู้ชมครับแชมป์พรีเมียร์ลีกของเมื่อสองฤดูกาลที่เพิ่งจะผ่านไปก็คือเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยามจะเจอกับเวสต์บรอมวิชชื่อชั้นเลสเตอร์อาจจะเหนือกว่าแต่เวสต์บรอมไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเวสต์บรอมจบอันดับที่สิบเลสเตอร์จบอันดับที่สิบสองนะครับส่วนหลังจากนั้นนะครับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นทีมที่จบอันดับที่สี่จะทำศึกสัตว์ปีกนะฮะลิเวอร์พูลเป็นหงส์จะเจอกับเหยี่ยวครับเหยี่ยวก็คือคริสตัลพาเลสนะครับก็คนชนะก็จะเข้าไปเจอกันในรอบชิงชนะเลิศที่น่าสนใจก็คือทางเจ้าหน้าที่พรีเมียร์ลีกมาบอกผมนะครับว่าทัวร์นาเมนต์นี้เหมือนกับเป็นหมอดูครับเพราะว่าใครเป็นแชมป์ที่นี่ อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้เคยมาเตะที่นี่เป็นแชมป์ นี่แหละฮะเอเชียโทรฟี่กลับไปก็จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกส่วนทีมไหนเป็นแชมป์ ก็อาจจะเป็นลางดีสำหรับฤดูกาลใหม่อาจจะเป็นแชมป์ก็ได้แล้วช็อตเด็ดของรอบรองเป็นอย่างไรจัดไป คู่แรกเลสเตอร์ซิตี้ในชุดน้ำเงินไหลหนังงูทองเจอกับเวสต์บรอมในชุดขาวเวสต์บรอมจัดหนักซัดนอกพุ่งใน หนึ่งศูนย์ นาทีที่สิบเก้า แต่ ยี่สิบ นาทีถัดมาจิ้งจอกสยามได้ปีกอัลจีเรียนริยาดมาเรสลากเข้าไปล่อ
Of this, he does. He made it look easy. It's one one. And for anyone watching around the globe, Riyad Mahrez, a little reminder of what he's all about.
จบเกมหนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องยิงจุดโทษหาผู้ชนะซึ่งคนที่โดนโหหนักสุดก็คือเบอร์หกกัปตันเวสต์บรอมจอห์นนี่เอเวนส์กองหลังไอร์แลนด์นะครับเพราะว่าก่อนมาอยู่กับเวสต์บรอมนี่เคยเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดเก้าปีซึ่งในสนามนี่มีแฟนลิเวอร์พูลซึ่งจะเล่นต่อจากคู่นี้อยู่เยอะนะฮะก็เลยโดนโหซะ ฝั่งเลสเตอร์ครับเจ็ดคนนะครับเลโอนาร์โดอูจัวกองหน้าอาร์เจนเจมี่วาร์ดี้หอกอังกฤษคริสเตียนฟุกส์หลังซ้ายออสเตรียแดนนี่ดริงวอเตอร์มิดฟิลด์อังกฤษ ข้ามเส้นนะครับลูกนี้ข้ามเส้นเป็นประตูวิเซนเตอีโบรากองกลางตัวใหม่จากสเปนแอนดี้คิงกองกลางเวลส์มาร์คอัลไบรตันปีกอังกฤษ เจ็ดคนเข้าทุกคนครับชนะจุดโทษเจ็ดต่อหกเลสเตอร์เข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศส่วนคู่ที่สองครับหงส้มลิเวอร์พูลเจอกับคริสตัลพาเลสในชุดน้ำเงินแดงเสียงเชียร์ไม่ต้องพูดถึงฮะลิเวอร์พูลดังกว่าหลายเท่านะฮะ แต่ครึ่งแรกครับเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ เข้าครึ่งหลังโดมินิกโซลานเคกองหน้าวัย สิบเก้า เบอร์ ยี่สิบเก้า จัด
Solanke! Oh! To announce yourself to the Liverpool fans.
และดีวอกโอริกี้กองหน้าเบลเยียมก็เช็คบิล
Oh, and players in the way, but Origi.
ลิเวอร์พูลครับชนะ สองศูนย์ รอบชิงเท่ากับว่าจิ้งจอกจะซัดกับหงส์